สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Eligoz Channel วันนี้พบกับเกม Stay Out นะฮะ เกมนี้ก็เป็นเกมแนว จะว่าไงดีล่ะ เห็นผู้พัฒนาเขาบอกว่า เขาได้แรงบันดาลใจมาจากเกม S.T.A.L.K.E.R นะฮะ แล้วก็เกมนี้เป็นเกมฟรีใน Steam ด้วย แล้วก็การปรับแต่งปืนเนี่ยจัดเต็มสุดๆเลยฮะ สามารถแต่งปืนได้ค่อนข้างเยอะเลยล่ะ โอเค ผมขอข้าม tutorial ไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวเจอกัน โอ้ มีผู้เล่นด้วยเหรอ ไปดีกว่า กี้เหมือนมีคนเล็งปืนมาที่เรา เฮ้ย ตรงนั้นมีบ้าน ไปหาของก่อน มีปืนพกให้เรากระบอกหนึ่ง เอาวะ ดีกว่าไม่มีอะไร เก็บไปก่อน หึโอ้ย ตัวบ้าแล้วนะโอเค ไล่มันไปพอ หนูเหรอเมื่อกี้ มิวแทนรัตไป ไปต่อ ต้องหาเสบียงและอาวุธ มีทางเข้าป่าวะ ไม่มีเออ อะไรอ่ะ ไม่มีวะดูสิ บ้านหลังนี้เข้าได้ไหม เอ้ย เข้าได้ แต่จะมีของให้เราไหม อะไรวะ ไม่มีของเลยเลย เฮ้ยเฮ้ยผู้เล่น ผู้เล่น มาสอง ไม่ดิ มีสามเลย กำลังมาทางนี้ ถือปืนด้วย โอ้แต่ผู้เล่นมันเยอะจังวะพวกแม่งรูทไปหมดแล้วมั้งเนี่ย เหลืออะไรให้เรามั่งวะ เออ จะมีของให้เราไหมเนี่ย พวกนั้นแม่งน่าจะรูทไปหมดแล้ว อุ๊มีน้ำก็ยังดี ก็ยังดีก็ยังดีได้น้ำขวดหนึ่ง ดีกว่าไม่ได้อะไร อ๋ออันนี้รับ quest ปกติถ้าเป็นเกมอื่นนี่น่าผมน่าจะโดนยิงไปนานแล้ว เฮ้ย เฮ้ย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  ยูเดินไม่ดู โอ้ชิต ชิบหายเอ้ยเดินไม่ดู ตรงนี้ตรงนี้ ผ่านได้มั้ง นั่นอะไรวะน่ะ นั่นไง เราต้องเดินดูดีๆแล้ว เฮ้ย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 ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น อ๋อมันฆ่ากันในฟิลนี้ไม่ได้โอเค โอ้เสียกระสุนฟรีเลย หึ ตายซะไอหมาบ้า เราต้องใส่มีดก่อนใช่ไหมถึงจะแล่เนื้อมันได้ไหนลองดิ อ๋อ นี่แล่หมากินเลย หมดแล้วกระสุนกู อืม ตรงนี้ปะวะ นี่ไง ในนี้มีอะไรเอ่ย ดูสิ เฮ้ย มันมีกัมมันตรังสีด้วยเหรอ เราต้องรีบละ ต้องรีบรูดรีบไปแล้ว เดท อืม ต้องรีบหารีบไปอ่ะ เนี่ย นี่ไง คลิป โอเค รีโหลดกระสุนรอเลย ไป ฟาร์มต่อ อืม น้ำหมดแล้ว นี่ reload เหรอ reload โอเค หมดแล้วมั้งเนี่ย ไปเถอะ แล้วออกยังไงล่ะเนี่ย โอเคก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ หากท่านผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากช่องของผมนะครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมนะฮะ บ๊ายบายครับ จะออกยังไงวะเนี่ย